เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนาวันนี้คุณกับผมนะครับในโอกาสคนเดิมกับ คุณ Neo Jeeper Tv
ครับ
นักวาดสอนศิลป์ของเรานะฮะกับนิทานเรื่องที่สามภาคสามแล้ว
ก็ ครับ ครับสับไม่เกี่ยงหน้าด้านดำอีกได้ไอ้สัตว์
นะฮะวันนี้เราก็จะมาในท้องเรื่อง อ่า กระต่ายตื่นตูมนะครับโอ้โห
อ๋อไต่ตื่นตูมโอ
หากินกันนิทาน้
ครับผม
นะฮะ
ไต่ตื่นตูมครับผม
กาลครั้งหนึ่งนานแล้วนะมีกระต่ายตัวหนึ่งที่แง้นที่สุดในป่านะฮะก็เลยไปท้าเต่าเอ้ยคนละเรื่อง
เดี๋ยวเฮียกระต่าย เจ๊เดี๋ยว
มึงมึงเป็นกระต่ายที่น่ากลัวมากแล้วกระต่ายเหี้ยอะไรหูอย่างนี้วะ เหี้ย กระต่ายตัวนี้ก็แบบไม่ได้เป็นสัตว์ที่เงี้ยนที่สุดในป่าแล้วนะเพราะว่าแพ้เต่าไปนะฮะเขาก็เลย ร้องไห้สงสารแบบโอ้ยทุกคนแม่ง ไม่เชื่อว่ากูเงี้ยนที่สุดในป่ากูแพ้เต่าครั้งเดียวแม่งเอ้ย กูแค่ประมาทเฉยทำไมต้องกูงี้วะนะฮะ
เออ โอเค
กระต่ายนะฮะก็เจอก็เลยแบบไปนอนสมร้องไห้อยู่ที่
อ๋อตรงไหนต้นมะพร้าวเหรอ
อ่า ต้นใต้ต้นมะพร้าวฮะใต้ต้นมะพร้าว
อ๋อต้นมะพร้าวใช่ไหม
ไม่ต้นตาก็ได้ได้ได้หมดอ่ะตั้งต้นเฮียอะไรก็ได้หมดอ่ะขอให้สูงๆไว้ก่อนนะ
อ่ะโอเค อ่ะต้นเฮีย โอเคโอเคโอเค
ต้นสูงๆหัวใหญ่ทุเรียนเลยไหมแบบโบ้งหัวทีเดียวแตกอะไรเงี้ย
ก็เฮียไอ้สัตว์ตายดิเฮีย
นะฮะ
ครับโอเคครับ ต้นต้น
นะฮะแบบ ต้น
อืม
โอ้เขาก็แบบนอนหลับอย่างสบายใจแล้วแบบ ด้วยความแบบความเศร้าใจเอาสบายใจหรือเศร้าใจกันแน่นะว่าแบบทำไมกันวะทำไมกูแพ้ นะ แต่ว่าวันนั้นมันเป็นวันที่ลมแรงมากครับทีนี้นะฮะ
อืม ครับ ลมแรงครับลมแรงลมแรง
ทำให้ก้านมะพร้าวนะครับก้านมะพร้าวมีมะพร้าวลูกหนึ่งตกลงมาที่โคนต้นครับเสียงดัง
อืม ไอ้เฮียเอฟเฟกต์ต้องสีแดงวุ้ม
สีแดงอีเหี้ยแล้วกูเจ็บคอเลยตู้เมื่อกี้
<laughs> ตุบ ครับตุบตุบ
กระต่ายก็ ถูกอ๋อถูกใช่ไหมโอเคกระต่ายก็ตกใจนะลุกขึ้นมาปุ๊บเมื่อหันไปมองลูกมะพร้าวแล้วก็
ครับ
บอกว่าอ๋อ ทำไมลูกมะพร้าวถึงตกลงมาได้กันนะก็เลยทำการ ตั้งทฤษฎีแรงโน้มถ่วงไม่ใช่คนละเรื่อง
<laughs> ก็เฮียไอ้สัตว์
กระต่ายก็ตกใจนะเสียงลูกมะพร้าวที่ตกลงมากระทบพื้นดังตุ้มอุ้ย เจ็บคอแม่ด่ามากเลยตอนนี้
เออ
กระต่ายก็ตื่นแล้วตกใจก็เลยรีบวิ่งนะครับรีบวิ่งเข้าไปในป่าด้วยความเง้นของตัวเองนะฮะ
อ๋อกันเลย
นะฮะ
ครับ
ไปบอกกับสามสหายนะครับแบบเต่า
ตัดภาพ ฮะเดี๋ยว
เต่ามีนกกูไม่รู้ว่าไอ้ที่กูตั้งมั่วอะไรเนี่ย
อ๋อโอเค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 มีมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างพูดอีกทีสิพูดอีกทีสิ
มีมีเต่ามีเต่า
อ่ามีเต่ามีนกแล้วก็อะไรต่ออ่ะ
เต่ามีมีนกกระเรียนแล้วกันนะนกกระเรียนนะ <laughs> นก เกลียดมีแต่นก แล้วก็หนูนะฮะ ดีนะไม่มีค้างคาวด้วยอ๋อลืมไปแม่งเหลี่ยมจนเข้าไปในถ้ำนะ
เอ้ยเดี๋ยวหนูหนูวาดไงวะอ๋อนึกออกแล้วนี่นี่นี่วาดนี้วาดนี้อ่ะ
หนูไอ้สัตว์มึงวาดพิกาจูหาแม่มึงเหรอ
ก็หนูไง
ว่าแล้วปิกาปิก้าเลย นะฮะ ที่ปิกาจูที่เป็นปิกาจูที่ทุเรศที่สุดแล้วที่กูเคยเห็นเลย โอเคกระต่ายก็มานะครับไหนกระต่ายกระต่าย
เออ ไอ้เหี้ยหัวไอ้เหี้ยกูหัวหัวแต่หัวเราะไอ้สัตว์
กระต่าย กระต่ายก็ออกมาร้องโวยวายว่าโอ้ยทุกคนหนีแล้วมาถล่มแล้วเว้ยมาถล่มแล้ว
อ๋อ
เหี้ยอะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อก็คำพูดไง
บอกบอกคนแล้วเราจะหนี โอ้เดี๋ยวฉันจะวิ่งไปหาคนอื่นก่อนนะพวกนายก็ตื่นอื่นนะ
เออ
โอ้แบบ นก นกและหนูไม่ได้ยินก็ตกใจครับก็เลยแบบ วิ่งไปแบบบอกสัตว์อื่นๆนะฮะไปบอกสัตว์อื่นต่อไปบอกสัตว์อื่นไอ้เหี้ย
อย่าไอสัตว์ใจเย็นดิที่นี่ โอเคโอเคไปบอกสัตว์อื่นอ่ะอ่ะอ่ะบอกสัตว์อื่นบอกอะไรบอกตัวอะไรอ่ะ
บอกบอกบอกอะไรก็ได้มึงเอามาเถอะสิงโตสิงโตธงช้างม้าวัวควายมึงก็บอกเถอะไอ้เหี้ยจระเข้ด้วยเหรอ
อ่ะ
โอเค
เออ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 บอกจระเข้อ่ะ
นะฮะสิงโตก็บอยบอกว่าเฮ้ยเหี้ยฟ้าถล่มไปบอกสัตว์อื่นเร็วรีบหนีรีบหนีฟ้าถล่มโว้ยฟ้าถล่มจริงๆ
อ๋อวาดลม โอเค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 
เกลียดภาพมึงว่ะ
<laughs> โอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่ออ่ะ
นะแต่แต่ก่อนหน้านั้นฮะคือเราลืมเต่านะเต่า
อ๋อเต่าเต่าไปไหนอ่ะเดี๋ยวเต่าเต่าทำไมครับเต่าทำไมเล่ามาเล่ามา
เต่า เต่ากับเอะใจเนี่ยว่าแบบกระต่ายแม่งแพ้กูไปแล้วแม่งจะสร้างเรื่องปะวะกูอยู่มานานกว่านะไหนไปพิสูจน์ซิว่าแบบ มันถล่มจริงอ่ะเปล่า นะ
อ๋อหลบจริงเปล่าโอเค
โอ้ถล่มจริงก็เปล่าเออก็เดินต้มเตี้ยมไปครับ
อืม เดินต้มเตี้ยมครับผม
นะฮะแต่ ทีนี้ก็ตัดไปที่ฝูงสัตว์ครับ
ฝูงสัตว์
ฝูงสัตว์ที่วิ่งกูหนีตายกันมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสัตว์แป๊บนึงแป๊บนึงอ่าโอเคโอเคอ่า
เออ มีมีมีนกมีนกกระเรียนเดี๋ยว
โอเค โอเค
ตัวเหี้ยเลยเนี่ย
โอเค
นกกระเรียนมีไอ้เคโอเคเหี้ยมาก มีหนูมีหนู
ไม่รู้
มีสิงโตมีสิงโตมีละมั่งเก้งกวางว่าที่หมดไอ้สัตว์อย่าง
โอ้ยเฮียนี่
อย่าให้เหลือนะ
โคตรยากเลยสัตว์
เออละมั่งเก้งกวาง
อ๋อหนีหนีหมดเลยหนีหมดเลย
เออช้างม้าวัวควายหนีหมดเลยเออ
เออ
ดีนะมึงไม่เขียนว่าพวกสัตว์แล้วก็แบบ
เออโอเค <laughs> ก็เฮียไอ้สัตว์
พวกสัตว์แล้วก็กำลังหนี
<laughs> อ๋อหนีหนีจ้าเรามาเลยเออ
เออ แต่ว่าสิงโตนะฮะก็เลยแบบเอะใจว่าแบบเอ้ยพอมันบอกนะแล้วไม่เห็นมีแบบแผ่นดินวงแผ่นดินไหวฟ้าไม่มืดมัวไม่ดินอะไรเลยก็เลยแบบ ถามกระต่ายว่าเดี๋ยวนะกระต่ายเดี๋ยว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 ก่อนเลย เนี่ยให้กูวิ่งมาซะเหนื่อยเลยไอ้ที่มึงบอกว่าดินฟ้าถล่มดินทลายอยู่ไหนวะเนี่ยมันเงียบมากเลยเนี่ยกระต่ายก็แบบเอางงแบบเอ้ยจะกลับไปทำไมเดี๋ยวก็ตายหรอก แต่มันมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป อะไรวะกลับไปจะฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยท่านเจ้าป่าเนี่ยโง่จริงเลยเหี้ย
ก็เฮียอะไรสัตว์ โอเคแล้วไงต่อครับแล้วไงต่อ
โอ้ทุกสัตว์ทุกตัวนะฮะก็สงสัยเหมือนกับสิงโตแล้วก็เลยตามกระต่ายแล้วก็สิงโตไปนะฮะ ซึ่งที่นั่นสิ่งที่รออยู่ก็คือเต่าครับ
เต่าเต่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เต่าครับเต่าอยู่ตรงนี้ครับแล้วแบบกำลังมองลูกมะพร้าวนะที่ตกอยู่ที่โคนต้นนะฮะรู้ด้วยนะว่ากระต่ายวิ่งมาจากไหนที่โคตรเก่งเลย
ครับ อ่าแล้วก็มีสัตว์อื่นใช่ไหมครับ
สัตว์อื่นครับว่าให้หมดนะไอ้สัตว์
ใจเย็นเฮียนี่
เดี๋ยวมึงเอาอูฐมาจากไหน ทีทีเล็กเหี้ยเลยไดโนเสาร์สักทีเลยเนี่ย เอามามั่วไปหมดเลยเหี้ย
ช่วงนี้รีไว้มาแรงไงสัตว์
โอ้โห โอ้นั้นอย่าลืมงูนะอย่าพลาดอย่าพลาด
เอาวีกูวีกูอ่ะ
อืม
โอเคเออเจ้าป่าเจ้าป่า
มีแมงมุมด้วยแมงมุม spider demon เออแมงมุมแมงมุมค้างคาวด้วยอย่าลืมเออค้างคาวลืมได้ไง
เดี๋ยวสัตว์มันโดนค้างคาวโดนเนรเทศตอนที่แล้ว
ไม่ลืมไม่ได้ไม่อยู่แม่งแบบไปจำศีลเหี้ยยังไม่มีร่างไรไปจำศีลอยู่
อ๋อโอเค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 อ่าโอเค
โดนเพื่อนๆบูลลี่
โอเคโอเคอ่าแล้วไงต่อ
นะเออ เนี่ยก็กระต่ายก็บอกว่านี่ไงเนี่ยตรงเนี้ยแหละเอาอะไรเนี่ยเอาเต่ามาอยู่นี่ได้ไงเนี่ยเต่าก็เลยหันกลับมาว่าแบบโอ้ยไอ้เบอร์มึงนี่นอนแบบไม่มองทางเลยว่าแบบ เนี่ยไม่มอง <laughs> เดี๋ยวควายเหี้ยเลยมันควายไม่ได้ควายไม่มา
เอ้ยมันด่าไง
โอ้เฮ้ยด่าไม่ได้พวกสัตว์มันไม่ด่ามันไอไอตู่แล้วกันนะโอ้ไอตู่
เออเฮ้ยเฮียนี่เดี๋ยวซวยสัตว์
มึงนี่มันตู่จริงๆเลยเหี้ยมึงแบบตื่นขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเสียงดังขนาดนี้มันไม่ดูรอบๆตัวก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นเที่ยวไปป่าประกาศว่าดินถล่มเนี่ยเนี่ยไอที่มึงบอกว่าดินถล่มนี่นี่ลูกมะพร้าวเนี่ยมันหล่นลงมาจากต้นเนี่ยเสียงดังตุ๊บเลยเนี่ยเห็นไหมเออ
อืม
เนี่ยมึงหลอนน่ะมึงแบบไปกินใบห้าแฉกแล้วหลอนนะเพื่อน
อ่า
นะฮะกระต่ายก็แบบโอ้โหหน้าเสียแล้วแบบอุ๊ยกู แย่แล้ว นะฮะแบบโอ้ แบบ
กูแย่ละ
เออทำ ทำตัวชิบหายหมดแล้วโอ้แย่แบบสัตว์ทุกตัวก็เลยต่อว่ากระต่ายนะว่าแบบโอ้โหมึงมึงแพ้เต่าแล้วมึงยังแบบอือหือโกหกพวกกูอย่างนี้โอ้โหไอ้ไอ้กระต่ายเลี้ยงแกะไอ้เหี้ย นะฮะไอ้เหี้ยก็บอกว่าอะไรเกี่ยวเหี้ยอะไรกับกู
อืม อ่าแล้วไงต่ออ่ะแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
นะ โหด้วยความอับอายนะฮะกระต่ายก็เลยขุดหลุมนะฮะอยู่นะฮะก็เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 กระต่ายคนหลุมอยู่นี่มึงเอามาจากลุนนี่ตูนใช่ไหม
อ่ะไม่ใช่กระต่ายมันขุดหลุมอยู่จริงมึงอย่าขัดดิกูกำลังจะเล่าไอ้เหี้ยขัดจังเลยเหี้ยมึงเป็นสกอตไบรท์เหรอ
เดี๋ยว เฮ้ยไม่ได้ขัดไอ้สัตว์ เฮียกูจะวาดไงเนี่ยไอ้สัตว์ อ่าอ่ารู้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 
กระต่ายด้วยความอับอายมากเลยขุดลงมาในรูแบบอยู่อยู่ในรูนะฮะเออนี่แหละครับคือที่มาที่กระต่ายอยู่ในรูมาถึงทุกวันนี้
ครับ
<laughs> จบ
นี่มันเฮียอะไรกันครับเนี่ย
เออ
นี่มันเฮียอะไรเนี่ยโอ้ย
โอเคมาทีนี้ก็มามาสรุปเรื่องราวครับว่า
อ่ะครับครับ
นะฮะเรื่องในครั้งนี้ก็จบกันไปที่กระต่ายอยู่ในรูนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลาแบบตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งงัวเงียนะมองรอบตัวบ้างครับว่าโทรศัพท์หล่นไปตรงไหนหรือแบบลืมชาร์จแบตหรือเปล่านะเกี่ยวเหี้ยอะไรกันวะ
ครับผม โอ้แย่ เอาก็จริงไงมีสติไงเอ
อ๋อนะครับแบบ
อมีสติ
มีสติไว้นะครับอย่าเพิ่งตื่นตูมแบบจะแชร์ข่าวว่าลุงตู่ตายแล้วเนี่ยแชร์ไม่ได้นะครับแบบต้องดูก่อนว่าจริงหรือเปล่า
โอ้จริงเออ
นะฮะอย่าเพิ่งตั้งหมูกระทะฉลองกัน
อ๋อขนาดนี้ โอเคครับ
ต้อง
ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับ
ต้องตรวจสอบครับ ขอบคุณครับโอ้